สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับผมครับธเนศอุปถัมภ์นะครับ ช่องใหม่ของผมนะครับ ช่องเก่าผมไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ไม่มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมา ผมก็เลย สละช่องเก่านะครับ สุดทางรักริมฝั่งโขงครับ มาสร้างช่องใหม่ครับ ชื่อธเนศอุปถัมภ์นะครับ ภาษาอังกฤษครับ ใครเข้ามาแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจครับผมผมด้วยนะครับ ตอนนี้ยอดสมาชิกของผมนะครับ ในในเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ผมสร้างช่องมาเมื่อ ปลายปลายเดือนกุมภานะครับ สร้างช่องใหม่นะครับ ยอดตอนนี้สมาชิกของผมเข้า ปาเข้าไปห้าร้อยสี่สิบแล้วครับ ผมก็จะทำคลิปอย่างนี้ให้ แฟนๆได้ดูนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ทั้งเมืองนอกเมืองไทยนะครับ กับเจ้า SUMITOMO SH สองหนึ่งศูนย์ F หก นะครับ สเปคเครื่องยนต์นะครับ Isuzu สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ปั๊ม Kawasaki เค สาม วี ครับ มุ่งกี่อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ boom arm เสริมแผ่นเหล็กพิเศษครับ สามแฉกครับ เชื่อมนอกเชื่อมในครับ ใบแท็กแปดติดเตียนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองครับ ตัวดูดน้ำมัน auto นะครับ รถคันนี้อาจารย์เลิศนะครับ ห้าพัน ชั่วโมงแล้วครับ ห้าพัน ชั่วโมงก็ประมาณ สองปีกับสามปีนะครับ รถทำงานตลอดครับ ยกเว้นหน้าฝนนะครับ ฝนตกหนักๆถึงจะไม่ได้ทำนะครับ กับงาน ขุดสระที่เคยขุดไปแล้วนะครับ มันตื้นเขินนะครับ ขุด ขุดให้ลึกกว่าเดิมแล้ว ให้เจอน้ำนะครับ งานไล่ขี้เลนครับ ขุดขึ้นมาแล้วก็ไล่ขี้เลนมาใส่ขอบครับ อาอาจจะเสียเวลาหน่อยหนึ่งครับ เพราะมันสระลูกใหญ่นะครับ ขุดจากฝั่งโน้นแล้วก็ ตัก ตักดินมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ลูกสูบใหญ่นะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์อีซูซุนะครับ ลูกสูบใหญ่ระยะ การสูบ การสูบสั้นนะครับ ลูกใหญ่ชักสั้นนะครับ ปั่นแรงม้าออกมาได้สูงครับ ไม่น่าเชื่อว่า เครื่องยนต์สี่สูบจะปั่นแรงม้าออกมาได้เท่ากับแคทสามสองศูนย์ Next Gen ของ ตระกูลแคทนะครับ แคทใช้เครื่องยนต์หกสูบหนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้านะครับ ส่วน Sumitomo ใช้เครื่องยนต์สี่สูบ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบปลายๆเหมือนกันครับ นำเข้าจัดจำหน่ายโดยบริษัทลิสเวนะครับ ฐานผลิตอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับสำหรับ Sumitomo เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก ตัวนี้นะครับ แว่วๆมาแว่วๆมานะครับมีตัวใหม่ มีตัวใหม่ออกมาแล้วครับสำหรับ Sumitomo นะครับ เสียงเครื่องยนต์ smooth มากครับ พริ้วเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์อีซู ผสมกับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเครื่องยนต์สี่สูบจะปั่นแรงม้าออกมาได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า แรงม้านะครับ น้ำหนักอยู่ที่น้ำหนักตัวนะครับยี่สิบตัน ระบบการขับเคลื่อนนะครับมีสามโหมดนะครับ เอส พี เอช และ เอ นะครับ ประหยัดน้ำมันที่สุดครับพอใช้เครื่องยนต์อีซูนะครับ เครื่องยนต์อีซูต้นตำรับของความประหยัดอยู่แล้วครับอ่าเป็นระบบ Direct นะ ไม่ใช่คำว่าเร็วนะครับ Direct Injection ครับ สี่สูบครับลูกสูบใหญ่ๆครับ บุงกีไม่เล็กไม่ใหญ่ครับเหมาะสำหรับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ขออนุญาตนั่งนะครับปวดขาแล้วครับ นั่งยองๆนานไม่ได้ครับ อายุมากขึ้นแล้วครับ กระจกมองนี่แตกไปแล้วครับ ส่วนกระจกทางไอ้ฝั่งหัวเก๋งนี่ต้องเอาหลบมุมนะครับเวลาขึ้นเคลื่อนย้ายขึ้นเทรลเลอร์นะครับมัน มันไปเกี่ยวกิ่งไม้นะครับจะทำให้กระจกแตกครับ ต้องเก็บ ขุดไล่ขี้เลนขึ้นมานะครับ เพื่อจะขุดแถบนั้นให้ลึกก่อนนะครับแล้วก็ไล่เลนขึ้นมานะครับ โยนขึ้นมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ประสบงานประสบการณ์หน้างานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่